อ้า โอ้ย โอ้ย
ริสะ
เจ็บเจ็บเจ็บ ฮะ อ๋อคุณดัก
นี่เธอมาทำอะไรในที่แบบนี้เนี่ย
ได้เจอจริงๆด้วย คำทำนายนะบอกไว้ว่าจะได้เจอกับคุณดาร์กอะ
เธอนี่นะ
อยู่ๆคุณดาร์กก็มากอดฉันแบบเนี้ยเหรอ
เธอนี่ innocent ไปหน่อยนะรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
ก็แหมคนมันคิดถึงนี่นะ คุณดาร์กนะเอาแต่ทำงาน อ่ะ เอ้ยจริงด้วย ฉันอยากเป็นจอมโจรมั่งจังเลยเราจะได้เจอกันทุกคืนเลยยังไงล่ะ
เธอเนี่ยนะจะเป็นจอมโจรน่ะ
ความคิดแจ๋วใช่ไหมล่ะฉันมาถึงที่นี่ด้วยตัวฉันเองนะฉันก็มีพรสวรรค์เหมือนกันนี่นะว่าไงฮะ
เธอทำไม่ได้หรอก
คุณฮาราดะเป็นเอามากแล้วนะ
ถ้าแค่นี้แล้วก็เธอคงทำได้สินะ
อืม ขอฉันไปก่อนได้ไหม
แล้วถ้าเธอตกลงไปใครจะช่วยเรา
เออ เออ
หาวิธีลงมาให้ได้ก็แล้วกัน
อย่ามองขึ้นมาล่ะ
ฉันลงไปคอยข้างล่างก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ยังอีกเหรอ
อ๋อยังอีกครึ่งทางน่ะอ้า
ฮะ
คุณดา
ฮะ แบบนี้เองละสินะ
ไม่ได้นะดักต้องรีบไปช่วยคุณฮาราดะก่อน
คนที่จับไปอาจจะเป็นหมอนั่นก็ได้
หมอนั่นเหรอ
อยู่นั่นใช่ไหม ท่านผู้กำกับ
คอยนายอยู่นานแล้วล่ะ
พี่พี่วาตาริคุง
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ฉันน่ะคิดอยู่ทุกวันเลยนะ ว่าจะได้เจอนายแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ริซาอยู่ไหน
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ ฉันส่งเธอกลับขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว อีกอย่างหนึ่ง นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะสู้กับนายแล้วด้วย
ผลจะเป็นยังไงนะเฮ้ย ยะ เฮ้ย เฮ้ย เตรียมพร้อมมาอย่างดีเลยนะเนี่ย เฮ้ยฮะ
แกหนีไม่พ้นหรอก บริเวณทั้งหมดของที่นี่ ฉันควบคุมไว้หมดแล้ว
ฮะ เตรียมตัวมาดีเกินไปแล้วล่ะมั้ง
หืม เสียของจริงๆ
พอแล้วนะ
อะฮะ นี่
ตอนนี้แหละ เฮ้ยเอ้ย อ่ะ โทษทีฉันชนะอีกแล้ว
งั้นเหรอแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ เช็คแมท นาฬิกาทรายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะ
เฮ้ยฮะ
ใครที่อยู่ภายในเนี่ย จะต้องถูกตรึงอยู่ในนั้นจนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย
โทษทีที่ต้องมาทำกับของล้ำค่าแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อฮะวิหารนี่ แย่แล้ว อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อ
ฮิวาตาริคุงล่ะ
มันไม่เป็นไรหรอกนะ วิส กลับมาอีกจนได้สินะ
อืม ดีแล้วล่ะ ดูสบายดีด้วย
ฮะ
พรุ่งนี้เขาจะไปโรงเรียนหรือเปล่านะ
นายนี่ใจดีเหลือเกินนะ เอาเถอะนั่นก็เป็นส่วนดีของนายซะด้วย ถึงงั้นก็เถอะ หมอนั่นนะคงจะสร้างความลำบากให้กับคนอื่นอีก
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย โถเอ้ยที่ผ่านมาเนี่ย อะไรกัน อย่าออกมานะ
อย่าทำหน้าบูดบึ้งปั้นปึงใส่กันแบบนั้นสิเรามาร่วมมือกันอย่างเคยจะดีกว่านะ มาดีกันนะ <laughs>
<laughs>